นี่น่าจะเป็นพวกที่สโมกมันไปเสนอตูดขายแล้วมันไม่เอานะไม่รับข้อเสนอนะมันเลยมาไล่ฆ่าเราอย่างเงี้ย
The old sewer tunnel.
มาไก่สโมกไม่ชิบหายตลอดเลยไอ้ไรเดอร์ด้วย
Oh, man. Smoke is more bike.
ออกมาดิกูมัน John Wick เว้ย เข้ามาเลย มอ baby หัวทุกนัด ถ้ามึงไม่อยากตายมึงก็อย่าเข้ามา เอา อะไรวะให้กูดูตูดทำไมเนี่ย หวังว่าจะไม่โดนนะ สวัสดีครับผม jspond ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Grand Auto San Andreas part ที่ 13 แล้วนะครับ <laughs> โอเค part นี้เราก็ทำภารกิจเหมือนเดิมนะไล่สองหลังนี่ไปไหนเนี่ยมันตายหาอะไรกันหมดเลยไอ้สวิกไอ้ไรเดอร์เนี่ย กูต้องไปทำบ้านไอ้บิ๊กสโมกวันมุตอนอีกแล้วกันเลย โอเค อย่างน้อย part ที่แล้วมันก็ให้มอไซค์เรามาฟรีนะกูเลยเอามาจอดมาเก็บไว้ ในโกดังกูนี่แหละ <laughs> โกดังโดเรมอนแงน ชาวแก๊ง แก๊งเขียวได้ขับรถสีเหลืองมันใช่แนวไหมนาย โอ้ดิฟกลางสายฝนไม่ล้มตายหากระบุญแล้ว เราเอาไปจอดข้างในเลยดีกว่า ข้างในฝนก็ตกเหมือนเดิมไอ้ควายเอ้ยทะลุหลังคาเลย ฝนอะไรวะเนี่ย ไปทำภารกิจกันเรา ไม่เดินขาเพลกันวะ เปิดเพลงไม่มีใครอยู่ไปไหนของมันวะไอ้อ้วน อ้วนอยู่เปล่า
Hey, CJ!
เฮ้ยซีเจ กูอยู่นี่ไว้เพื่อน
Baby, what's up, man?
What's happening, Smoke?
มึงไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
Chilling? Wanna go for a ride?
อ๋อกูเช็ดรถอยู่
Yeah.
ไปขึ้นรถ
You drive.
All right.
We going downtown.
เดี๋ยวกูจะพาไป ไม่บอก <laughs> พาไปไหนวะ มันพาไปไหนอีกแล้วไอ้อ้วนนี่
This better not be another cop errand, man.
สโมกจะพากูไปไหนอ่ะ
No, man, this is strictly for the homies.
ไม่บอก หรอกอย่าหลอกถาม
I gotta be honest with you, CJ.
ไปถึงแล้วมึงก็รู้เองซี
We could be getting into some heavy shit, baby.
เจ แต่กูไม่ได้ไปขายตูดแล้วนะ
What you into, Smoke?
แล้วมึงจะไปไหน
A lot of shit about to go down, Carl.
กูไม่บอกกู บอกกูไม่บอกยังไงล่ะ
Families coming back, ballers pushing base, Russian cats with nothing to lose about to bust some ass.
ถึงเวลาแล้ว มึงก็รู้เอง ถ้า กูบอกมึงคงไม่มากับกู
Russians?
ฮะอะไรนะ
Now, all my life, I've been told to fear the Russians,
เลิกถาม ไปแล้วซีเจ
but I ain't never even met one. Then the wall comes down and we all supposed to be friends.
ถึงเดี๋ยวมึงก็รู้เอง นะ ว่ากูจะพาไปไหน
5 minutes later, my cousin gets laid out by some Rusty fresh off the boat.
ไม่ต้อง ห่วง กูไม่พา ไปขายตูดแล้ว
For real?
For real.
<laughs> ไป ถึงละมาร์คสีเหลืองโอ้ใกล้ๆเองดิมาทำอะไรวะ มันไม่บอกเราด้วยนะว่าจะพามาเลย อู้สาว
Look, Carl,
เขา
before I walk in there, I just need to know you down with this shit, man.
ดูกู อย่าไปมองอีนั่น เข้าใจไหม
Look, Smoke, we go way back.
โอเคสโมกมึงก็ดูกูอย่าไปมองอีนั่น
We bros, man.
That's what I'm talking about.
โอเคเรามันคือ
That's my dog.
คู่หู หมา
Hey, look, if you hear shit start to pop off, come in here blasting, all right?
<laughs> เกี่ยวอะไรกับหมาวะ ดูหน้าซีเจดิโอเคกูคือหมา
I'm down, dog.
เป็นหมาก็เป็นหมาไอ้สัส
Hey, baby,
เฮ้ย baby
want company?
ช่วงนี้คือช่วงติดสัตว์นะ
Motherfuckers!
ติดสัตว์เลยมึงเข้ามาในนี้เร็ว โอ้ยเหี้ยกำลังจีบสาวเลย
CJ, get in here. Oh, there you go.
งอพากูมายิงใครอีกเนี่ยไอ
Cover, they blast like fools in this motherfucker.
สัตว์เอ้ย ไปนำเสนอ
Ice those fools, CJ.
ขายตูดใครแล้วเขาไม่ รับอีกเนี่ยต้องพากูมายิงเขาอีกเนี่ย
Big Smoke, you make big mistake. Watch yourself, CJ. I think they pissed.
โอเค
CJ, take the right and cover my ass.
ไอ้อ้วนนี่ก็บ่นจังเลยเฮีย
Keep it up, baby. That's my dog making y'all pay.
โหเยอะด้วยนะ จะรอดไหมเนี่ย ตายดิเวนเปลี่ยนปืนดีกว่าวะ โอเคยิงระยะประชิดเลย ก้มหาพ่อมึง โอเค ไอ้เหี้ยยิงไอ้วะ <laughs> กูยิงตะมกทำไมวะ ดีแล้วมันไม่ตายอ่ะ
Stick with me, CJ. We out of here, baby.
เก็บปืนได้ไหมโอเคเอาปืนนี้ดีกว่านะ <laughs> มึงยิงไอ้อ้วนดิ
Stick real close, Carl.
เฮ้ย
Keep your head down, the ass thick as shit in here.
Smoke, you and your friend
หลบก่อนหลบก่อน หลบก่อน
are dead men.
Motherfucker, back me up. That's my homie, CJ.
อุ้ย เหี้ยกูจะตายเอาปืนพกดีกว่าวะแม่งปืนนี้ยิงไม่โดนเลยอ่ะ
Homie, you ice cold, baby.
กูจะตายแล้วเพื่อน กูจะรอดไหมเนี่ย พากูมาในเรื่องชิบหายไอ้เวน เลือดกูกระพริบแล้วสโมก แต่กูยังไม่ตาย โอเคสโมกเคลียร์ให้โอ้ยผ่านแล้ว
Time to return the favor, baby.
เรายังไม่จบอีกเหรอ
Get on.
ขึ้นรถมาซีเจ เฮ้ย กูไม่ได้ขับว่ะรอบนี้ไอ้สโมกขับนะ มาดูกันว่าสโมกจะขับรถดีเปล่า พาเราไปไหนของมัน เฮ้ยมีคนตามมาว่ะ
They after us on the bike, Smoke.
สโมก
Waste any motherfucker that follows us.
มึงก็ยิงมันดิไอ้โง่เอ้ย ไม่ต้องบอกกูก็ ยิงอยู่นี่ไง
Shit, man, they coming for us in a truck.
Don't tell me about it. Take it off the road.
เฮ้ยมีรถตามมาด้วยเนี่ย
Pop it. Damn, look at all this traffic. Get out of the way. I'm coming through.
ไอ้อ้วนแม่งโวยวายอะไรของมึงวะอุ้ย
We got bikes on our six. Smash it, Smoke.
รถคันนี้มันตามเราว่ะ
Hold on tight, baby.
ยิงยางแม่งเลย
Ah, Smoke, no!
สโมกเนี่ยโอ้ยเหี้ยพาขึ้นรถด้วย ขับรถโหดมากสโมก พาขึ้นหลังคารถเฉย
Oh, they hit a bus.
<laughs>
เหี้ย ตลกไอ้เหี้ยส
I'll never diss public transportation again.
โมก เอ้ยมาจอดดักเราว่ะไอ้พวกแก๊งนี้แก๊งไหนวะเนี่ย
Damn, roadblock.
Oh, Smoke, these cats is organized.
แก๊งดำเหรอ
It's something you ain't telling me, man.
กูไม่เคย เห็นแก๊งพวกนี้เลยอ่ะ
Look, Carl, all I know is they real pissed with us right now. Hold on, though, I got an idea.
Smoke, what you thinking? Flood control is a dead end, man.
โอเค อันนี้น่าจะเป็น
The hell with that.
พวกที่สโมกมันไป
We had to lose those cars.
เสนอตู่ขายแล้วมันไม่เอานะ
Don't worry about that. I know a way out up past Grove Street.
ไม่รับข้อเสนอนะ มันเลยมาไล่ฆ่าเราอย่างเงี้ย
The old sewer tunnel.
มาไก่สโมกไม่ชิบหายตลอดเลยไอ้
Oh, man.
ไรเดอร์ด้วย
Watch our back.
Smoke is more bike.
Pop they fucking brains out, CJ.
ออกมาดิ กูมัน John Wick เว้ย เข้ามาเลย มอ baby หัวทุกนัด ถ้ามึงไม่อยากตายมึงก็อย่าเข้ามา เอา อะไรวะให้กูดูตูดทำไมเนี่ย หวังว่าจะไม่โดนนะ เหี้ยไม่โดนโอเค
Oh, shit. Now the truck's found us again.
โอ้สโมกมันมากันเยอะ เลย
Man, stop being so negative.
มึงก็ยิงไปดิซีเจไม่ ต้องพูดหรอกนะ
Focus on the good news.
มีหน้าที่ ยิง
Such as?
จัดไปเพื่อน
We ain't dead, and your trigger finger still works, fool. I think the gearbox is screwed up on this thing. I can't get no speed.
หวังว่ามันคงจะไม่ยิงกูตายก่อนนะดูเลือดกู ดิ
Yeah, who negative now, bitch?
Point taken. I'll keep my mouth shut from now on.
ยิงไอ้นี่ได้ ไหมเนี่ยไม่ยิงไม่ตายเลยวะ
Watch our backs.
เอ้ยไอ้นี่รถเข็นใครเนี่ย โหเยอะจัด
Oh, shit!
Oh man, the car's found a ramp.
Don't tell me about it, shoot!
มาจากไหนเยอะหนาวะ
Hold on!
Get us up that ramp, Smoke.
I'm on it, baby!
กูยังอยากมีชีวิตรอดด้วยอย่าตามกูมา อย่าฆ่ากูเลยกูไม่เกี่ยว <laughs> กูไม่ได้มา ขายตูดนะเว้ย
We still got bikes on us, man.
นี่มันเป็นเรื่องของไอ้ส
Man, quit bitching and shoot as many of them assholes as you can.
โมกตามมาทำไม ไว้ชีวิตกูเถอะ
Ooh, total dead truck.
Go around them, man.
ไปเลย อ้วนตรงไป
Screw that. We taking the scenic route.
อย่าตามมาไม่หยุดเลยวะ ไอ้พวกนี้ที่อะไรอย่าบอกแล้วมันจอดดักกูอะ โคตรเท่
Fry, motherfuckers!
ตายไปซะไอ้ พวกโง่
That's the whole sewer up ahead. Shoot out the gate.
เฮ้ยไม่ยิงนัดเดียวระเบิดเลยวะ
Nice one, CJ. Here we go.
Man, I used to hate this tunnel when we was kids.
Hey, we can reminisce later. We still got company.
มามึงเข้ามา
Don't these guys ever give up?
รู้จัก เปล่า John Wick วันผอมอะ โอเคตายหาหมดละ เฮ้ย <laughs> ยิงถังน้ำมันระเบิดเลยดีไม่ระเบิดใส่เราตาย ไม่ น่าจะมีแล้วแหละ
We lost them, Smoke. Man, we better split up.
สโมกมันไม่ตามมาแล้ว
I'll take it another block and dump it.
งั้นมึงก็ลง รถซะ
Man, that was some crazy shit back there.
เดี๋ยวกูจะไปตุยสาวต่อ
Yeah, for sure.
แย่เรื่องของ มึงเลยแต่น่าจะ
Listen, we can't hang around here.
มึงมีสาวด้วยเหรอ
I'll see you later, homie.
Much love, baby.
มีนะ bye bye แล้วมึงก็ทิ้งกูไว้คนเดียว ไอสัตว์ เลวชิบหายโอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกัน part หน้าโอเคบ๊ายบาย